สวัสดีครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราคงจะเห็นตามโซเชียลต่างๆนั้น มีการนำภาพสวยๆ เป็นภาพวิวทิวทัศน์ แนะนำจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยของเรานะครับ เห็นแล้วแบบอลังการมาก เขาสร้างได้อย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมในวิดีโอคลิปนี้กันนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดองค์ความรู้ดีๆครับ มาเราไปลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะสามารถสร้างภาพที่สวยแบบนี้มาได้นะครับ เราจะต้องเริ่มจากการที่เราจะต้องสร้าง ภาพพื้น ขาวดำนะครับนะ ที่เป็นพื้นสีดำแล้วก็มีตัวอักษรจังหวัดเป็นสีขาวแบบนี้ก่อนนะครับ ใน step แรกนะครับ ภาพที่ได้แบบนี้วิธีการที่ง่ายที่สุดครับก็คือเราใช้ Canva นะครับ โอเคกันเลยนะครับ มาดูกัน อาจารย์ตัดฉากมาที่สมมุติว่าเราเข้าสู่ Canva แล้วนะครับ เราก็มาที่ การกำหนดขนาดเองนะครับ เราก็ตั้งความกว้างความยาวของรูปภาพที่เราต้องการอยากได้นะ สมมติว่าอาจารย์บอกว่าอยากได้ภาพที่เป็นความกว้าง 80 แล้วก็ยาวโทษทีครับ กว้าง 800 แล้วก็ยาว 800 พิกเซลนะครับ เป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ จากนั้นกำหนดเสร็จแล้วกด สร้างดีไซน์ใหม่ รอสักครู่หนึ่งครับ ตัว Canva เองก็จะทำการเปิด ชิ้นงานของเราที่มีขนาด 800 คูณ 800 พิกเซลมาให้เรานะครับ จากนั้นครับเลือกที่ทางด้านซ้ายมือนะ เราคลิกที่ข้อความ แล้วเลือกข้อความไหนก็ได้นะครับ เอาสักตัวหนึ่งนะ อาจารย์เอาเพิ่มหัวข้อย่อย เราอยากได้จังหวัดอะไรครับ สมมติอาจารย์อยากได้เป็น พิษณุโลกนะครับ จังหวัดที่อาจารย์อยู่นะ เราก็ขยายขึ้นมาเลย นะครับ เอาฟอนต์ขนาดไหนเราก็ขยายออกมาได้นะครับ ขยายขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ จากนั้นถ้าสมมุติว่าเราขยายประมาณนี้แล้วฟอนต์ถูกใจไหม นะครับ เราก็สามารถเลือกฟอนต์ที่เราชอบได้นะครับ ว่าอยากได้ฟอนต์สไตล์ไหนนะครับ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดนะ บางจังหวัดอาจจะมีฟอนต์สวยๆนะครับ ที่เข้ากับธีมจังหวัดของตัวเองเราก็เลือกนะครับ ในที่นี้อาจารย์ขอเลือกสักอันหนึ่งนะครับ สมมุตินะครับ จะเลือกตัวนี้นะครับ สมมติอาจารย์โอเคกับฟอนต์ประมาณนี้นะครับ พิษณุโลกอยากได้แบบนี้นะ ถ้ามันเล็กไปเราก็ยืดขึ้นมาอีกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอประมาณแบบนี้นะครับ โอเค จัดกึ่งกลางตามสวยงามนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ ได้แล้วครับเรียบร้อยละจากนั้นครับอาจารย์จะคลิกที่ตัวพื้นสีขาวตรงนี้นะครับมาที่ สี background คลิกเลือกปุ๊บปรับเป็นสีดำนะครับเราก็มาคลิกที่บริเวณข้อความเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเลือกตัว A ที่มีสีตรงนี้นะครับปรับเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราได้โครงร่างของตัวภาพวิวที่จะมีคำว่าพิษณุโลกเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นครับก็ง่ายมากเลยครับแชร์ แล้วก็ทำการ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกประเภทไฟล์นะครับจารย์เลือกเป็น PNG นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้ไฟล์พิษณุโลกออกมาแล้วนะครับนะเป็นไฟล์พิษณุโลกวงเล็บ2นะอันนี้ก็คือล่าสุดที่อาจารย์สร้างออกมาโอเคครับเรียบร้อยนะครับในขั้นตอนตรงนี้นะ จากนั้นเรามาสร้างภาพกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างภาพนะครับให้เราทำการล็อกอินนะครับ Gmail Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับจะเป็น Account ฟรีของ Gmail ต่างๆก็ได้เพื่อความสะดวกในการไปใช้บริการนะครับ สังเกตรูปโปรไฟล์ทางด้านขวามือนะครับเป็น Account เราถูกต้องนะครับจากนั้นครับที่ address bar ด้านบนนะครับเราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ segmind นะครับ segmind.com แบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ จะแปะลิงก์ตรงนี้ไว้ที่ด้านล่างนะครับนะ segmind.com นะครับ คลิกเข้ามาเลยนะครับ เราจะใช้ แพลตฟอร์มนี้นะครับตัว Segmind เนี่ยในการสร้างภาพตัวทิวทัศน์ของจังหวัดต่างๆนะครับเมื่อเราเข้าสู่เว็บนี้แล้วนะครับให้เรากด ล็อกอินตรงนี้นะครับโดยเป็นตัว G นะเป็น Google คลิกเข้ามาครับอย่าลืมล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับเลือก Account ของเรานะครับ รอสักครู่นะครับเขาก็จะนำเราเข้าสู่เว็บของเขาอย่างถูกต้องนะครับ จากนั้นครับเราก็กดที่คำว่า Tile Model นะครับ เมื่อเราเข้ามานะ เราจะเจอรูปสวยงามต่างๆเยอะแยะมากมายเลยพวกนี้นะครับถือว่าเป็นเทมเพลตในการสร้างภาพทั้งสิ้นก็คือเรียกง่ายๆว่ามันคือสไตล์ภาพที่เราอยากได้นะครับแต่ในวันนี้นะเราจะมาโฟกัสที่ตัวเทมเพลตที่เป็นโมเดลใหม่นะครับชื่อว่า Word to IMG นะครับก็คือเป็นการเอา Word เนี่ยเอาคำเนี่ยมาสร้างเป็นรูปภาพครับ คลิกเลยนะครับตรงรูปพิซซ่าตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกปุ๊บตัว Segmind ก็จะนำเราเข้าสู่ส่วนของการทำ Word to Image นะครับ จากนั้นเขาก็จะมีตัวอย่างให้เราดูนะอย่างเช่นเราก็ไปหารูปที่เราเตรียมไว้เลยนะครับนะคลิกอัปโหลดเข้ามานะครับของเขาเป็นรูปพิซซ่าฮัทนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ครับ อาจารย์ก็จะมาที่ตัวดาวน์โหลดนะครับอาจารย์เคยสร้างไฟล์เมื่อสักครู่นะ พิษณุโลก2อาจารย์ก็คลิกเลยนะครับตัวไฟล์ ชื่อจังหวัดก็จะถูกโหลดขึ้นมานะครับเรามาครึ่งทางแล้วนะเราเลื่อนมาข้างล่างครับ ข้างล่างเนี่ยตรงนี้เขาจะให้เราใส่ prompt นะครับ prompt ตรงนี้คืออะไร prompt ตรงนี้ก็คือเป็นคำบรรยายของรูปภาพวิวที่เราอยากได้นะครับเราอยากได้รูปภาพวิวแบบไหนเราจะต้องบรรยายภาพมันเข้าไปนะครับแต่ prompt ตรงนี้เราจะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับนะตัวอย่างเช่นนะครับอาจารย์อยากได้เป็น ทางภาคเหนือ ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็คอมมานะครับแล้วก็บอกว่ามีภูเขา เราบอกรายละเอียดที่เราอยากได้นะครับเป็นซีนของภูเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บอกรายละเอียดนะครับ แล้วก็ เป็นซีนของภูเขานะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวหมอกด้วย นะครับนะปกคลุมด้วยหมอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับนะเราก็ไปหาพวก keyword พวกนี้มาแต่ถ้าใครเนี่ยไม่ เขียนพวกนี้ไม่เก่งนะเราอาจจะใช้ตัว Google Translate ช่วยก็ได้นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นภาพแนว landscape photo แล้วก็ เขียวขจีนะครับเป็นภาพแนวแบบเขียวขจีเลยนะครับ greenery นะครับแล้วก็เป็นมีประมาณแบบหุบเขาด้วยนะครับแบบนี้ นะครับอันนี้ก็เป็น prompt ที่อาจารย์เห็นตาม คนที่เขาทำรูปเก่งๆเขาก็จะใช้ prompt ประมาณนี้กันนะอันนี้เราก็ สามารถที่จะ สร้างคำให้สวยงามตามที่เราต้องการได้ก็คือมันก็จะเป็นรูปภาพ ในธีมแบบนี้เลยนะที่เราทำนะครับเดี๋ยวอาจารย์ไปขออนุญาตเปิดเป็น Google แล้วก็แปลให้กับพวกเราดูนิดหนึ่งนะว่าคำที่เราใส่เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เป็นภาคเหนือของประเทศไทยครับฉากภูเขาปกคลุมด้วยหมอกนะที่ไม่มีตัวตนนะครับเป็นภาพถ่ายทิวทัศน์ แมกไม้เขียวขจีหุบเขานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราบอกลักษณะของภาพที่เราอยากได้โอเคนะครับ กลับมาที่ตัวแท็บของตัว Sigma นะครับ เมื่อเราใส่พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ยกด generate สร้างได้เลยนะ ลองดูนะครับ รูปจังหวัดพร้อมนะครับการอธิบายรูปภาพพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วก็กด generate ครับ มาลุ้นกันครับว่าภาพจะสวยแค่ไหน ลองดูนะครับ ว้าวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นภาพทิวทัศน์นะครับของ เมืองที่เป็นหุบเขานะเป็นธีมแบบภาพวิวหุบเขาแล้วก็มีหมอกมีภูเขานะครับแล้วก็มีภูเขาหินที่ มีต้นไม้ขึ้นนะครับอยู่ เป็นธีมของคำว่าพิษณุโลกนะครับนะต้องบอกว่าวิธีการสร้างภาพที่เป็นภาพทิวทัศน์ชื่อจังหวัดนั้นมันมีหลายวิธีนะแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนใช้นะครับนะอันนี้อาจารย์ก็ได้คิดว่าเครื่องมือนี้ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างภาพแนวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามเหมือนกันนะครับ ถ้าเราต้องการนำมาใช้งานนะครับเราก็สามารถกดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย นะครับกดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้เราก็จะได้ภาพมาเรียบร้อยแล้วครับลองดูนะคลิกเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดภาพนี้ดูนะครับ ว้าวนะครับก็จะได้ภาพทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยนะครับของจังหวัดของเราเองนะครับนะ ก็มีติดลายน้ำนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเรามาใช้แพลตฟอร์มของเขานะครับเราก็ให้เครดิตเขานิดนึงนะครับแจ๋วมากเลยนะครับแล้วก็ง่ายมากเลยนะครับสร้างได้ด้วยไม่กี่นาทีนะครับจากนั้นขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับมันจะมีส่วนของตัว Advanced ตรงนี้นะครับ Advanced เนี่ยเราจะปรับแต่งหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับนะถ้าเราอยากได้ภาพที่เจ๋งๆเราก็มาปรับจูนภาพได้นะครับอย่างเช่น ตัว option ที่บอกว่า negative prompt นะครับหมายความว่า อะไรที่เราไม่อยากเห็นในภาพนี้ เราก็ใส่เข้าไป นะครับนะเราไม่อยากเห็นอะไรเราก็ใส่นั้นนะครับอย่างเช่นภาพอาจจะติดเรื่องของเรากลัวว่าจะติดเรื่องของ มีพระอาทิตย์ มีนกมาอะไรอย่างนี้นะครับเราไม่อยากได้เราก็ใส่ข้อที่เราไม่อยากได้ลงไปใน negative prompt นะครับส่วนด้านล่างเป็นการปรับจูนพารามิเตอร์ในการสร้างภาพนะครับตรงนี้เราต้องลองเล่นนะครับลองเล่นลองปรับดูนะครับแล้วก็ดูว่าการปรับแต่ละพารามิเตอร์นั้นมันส่งผลยังไงกับภาพของเรานะครับอาจารย์ยังเล่นไม่หมดนะครับเลยต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้อธิบายตรงนี้เพิ่มนะแต่ถ้าใครทำแล้วได้อะไรดีๆนะมาโพสต์บอกด้วยอาจารย์ครับปรับแต่งตรงนี้ดันค่าตรงนี้ขึ้นมาภาพจะสวยอยากเห็นคอมเมนต์อย่างนี้ครับมาโพสต์บอกกันนิดนึงนะในคอมเมนต์นะครับโอเคครับวันนี้ถือว่าน่าจะเป็นความรู้ พิเศษนะครับที่จะทำให้เราได้ภาพที่สวยเป็นชื่อจังหวัดของตัวเองนะครับฝึกปฏิบัติให้สนุกนะครับมีอะไรก็โพสต์มาที่ ด้านล่างมาคุยกันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะจะได้ไม่พลาดองค์ความรู้ดีๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ